สวัสดีค่ะ Hello 大家好，今日嚟炒芥蘭俾大家睇，炒芥蘭，ผัดคะน้าปลากระป๋องคะน้าปลากระป๋องแล้วก็นี่คะน้านะคะ呢個係泰國泰國買㗎嚇，泰國鋪頭買，泰國芥蘭啊呢個啊要嚟炒嘅啊，炒乜嘢咧？炒罐頭魚啊！大家唔識得㗎啦，點樣食啊罐頭魚？罐頭魚可以炒菜嘅。炒咩最適合嘅咧？炒芥蘭啦，炒通菜啦，最適合噶啦啊！เราจะมาผัดคะน้าปลากระป๋องจ้า โอเคนะคะ กระเทียมสับพริกขี้หนู 辣椒仔同埋蒜蓉嘅，要嚟炒啦，大家。โอเคโอเค มาผัดกันเลยจ้า啲香港人唔係幾識食啊，放啲油落去啦。OK，係咁上下，係咁多。放啲蒜蓉辣椒落去，ใส่กระเทียมสับแล้วก็พริกขี้หนูลงไปจ้า ผัดก่อนนะคะ ผัดให้เหลืองก่อนนะคะ 如果唔食辣，可以落大辣椒嘅啊，落嗰啲唔辣啊，落辣椒仔就會誒刺激啲啊。放罐頭魚落去，ใส่ปลากระป๋องเข้าไป โอเคผัด放啲罐頭魚落去，炒一炒佢。
咁上下啦，放啲菜落去，ใส่ผักเข้าไปจ้ะ โอเค ผัดเลย炒一炒佢。罐頭魚炒芥蘭，คะน้าปลากระป๋อง ผัดคะน้าปลากระป๋องจ้า ใส่พริกไทยอูจิ้วฝัน โอเค โอเค เรามาปรุงรสกันเลยจ้า ใส่น้ำมันหอยเข้าไป ฟองที่หัวเหยาเลย จะกั้นหัวเหยาแล้วฮะ ใส่ประมาณหนึ่งช้อน ตามด้วยน้ำตาลหนึ่งช้อน ทองหล่อยักกั้นโอเค ซีซีสีเหยาใส่ใส่ ใส่ซีอิ๊วไปนิดนึง โอเค ผัดเลยจ้า ผัดให้นิ่มเลยนะคะ โอเค โอเค ใส่น้ำไปนิดนึง ฟองที่สวยๆหน่อยโอเค โอเค โอเค ชิมดูก่อน อืม อร่อย อร่อย好食啊，好好味。โอเค 炒多一陣先啊，โอเค。炒芥蘭同埋炒通菜最適合㗎啦，罐頭魚啊。
試一試先，試一試芥蘭先，睇夠唔夠腍。เรามาผัดอ่าชิมคะน้าก่อนนะคะ อืมอร่อย好好食啊大家，好味啊，อร่อยกรอบ好食夠腍啊！โอเคจ้า เสร็จเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ปิดไฟ 搞掂，โอเค 再見大家，拜拜。